ไม่ได้ส่งเสียอย่ามาข่มส่งเดชนะจ๊ะ วันนี้ครัวบันนี่ชวนทำเมนูแซ่บตามปากอย่างเมนูเส้นแก้วเห็ดรวมหมูสับกุ้งสดจ้า อันนี้ก็เห็นที่ร้านหนึ่งนะคะ เขาจะมีเมนูนี้แล้วก็มีคนสั่งบ่อยมากๆเราด้วย นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ สักหนึ่งช้อน น้ำกระเทียมดองหนึ่งทัพพี น้ำปลาหนึ่งทัพพีค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็พริกนะคะ จะปั่นหยาบปั่นละเอียดก็จัดเลยจ้า คนเลยจ้ะ ให้น้ำปลาละลาย นี่เห็ดของเรานะจ๊ะ วันนี้มีหมูสับแล้วก็กุ้งด้วยจ้า ก็มีเห็ดออรินจิ เห็ดแล้วก็เห็ดอะไรนะ เห็ดน่าจะเป็นชิเมจิเนี่ย เนี่ย เนี่ยขาวๆแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มีเห็ดเข็มทองค่ะ วันนี้ใส่สามเห็ดจ้า นี่จ้ะ แล้วก็หมูสับ แล้วก็กุ้งของเรา นี่ใส่ลงไปเลย ต้มเห็ดก่อนนะทุกคน เพราะว่าแบบเห็ดบางทีมันจะแบบสุกยากกว่าพวกกุ้งพวกหมูสับอีกนะ เสร็จแล้วก็เอาเห็ดอะจ้ะ เอาต้องให้สะเด็ดน้ำนะ ไม่งั้นน้ำเห็ดอะมันจะปนลงไปมากเกินนะ เพราะพวกตัวเห็ดมันจะมีน้ำอยู่แล้ว แล้วก็นี่เลยจ้า เส้นแก้วสาหร่ายกรุบกรุบอร่อยสุดๆเลยจ้า อ่ะก็เอาไปล้างน้ำนะจ๊ะ ไม่ต้องลวกไม่ต้องอะไร แล้วก็มาใส่ได้เลย แล้วก็ขึ้นช่ายจ้ะ หอมแดง มะเขือเทศจ้า ยำเลยจ้า อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะ เส้นแก้วนี้ก็ซื้อง่ายๆจากที่เซเว่น ไม่รู้ว่าชอบกินกันไหมแซ่บเวอร์ มาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยจ้ะทุกคน น้ำยำที่ว่าฉ่ำ ยังไม่ฉ่ำเท่าเวลาเห็นหน้าคุณ โอ้ย อันนี้ก็เชยไปเนาะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูยำนี้ก็ยำง่ายๆ ก็สามารถทำกินเลี้ยงปีใหม่ ทำเมนูหิวยามดึก แบบว่าอร่อยสุดๆ น้ำยำแซ่บเวอร์ง่ายๆ ตามสไตล์ครัวบันนี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะทุกคน กินข้าวเป็นเพื่อนกัน กินยำเป็นเพื่อนเธอจ้า